Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำ ผีผ้าคลุมโคมไฟสำหรับตกแต่งในปาร์ตี้ฮาโลวีนค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าซับในสีขาวค่ะ สีอะคริลิกสำหรับตกแต่ง พู่กัน โคมไฟ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าตามแพทเทิร์นกำหนดเอาไว้ค่ะ จะอยู่ที่ขนาด ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนนะคะ ทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการหาจุดกึ่งกลางของผ้าค่ะ โดยการพับให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดบริเวณมุมผ้าค่ะ ก็จะได้เป็นจุดกึ่งกลางผ้าเอาไว้เป็นตำแหน่งมาร์กสำหรับกึ่งกลางผ้าแบบนี้แล้วค่ะ พอตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มทำกันเลยค่ะ นำผ้าขึ้นมาหนึ่งชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นวัสดุทรงกลมอะไรก็ได้ค่ะ ที่ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ อยู่ที่ประมาณ สาม เซนค่ะ แล้วก็วางลงไปที่กึ่งกลางของจุดมาร์คที่เรา ทำเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอนะคะ ขีดไปรอบๆแบบนี้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้เข็มหมุดในการยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ผ้านะคะต้องเป็นด้านถูกนะคะ ให้ประกบผ้าเข้าหากันค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนนี้นะคะ ไปเย็บเป็นวงกลมค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้กรรไกรอันเล็กนะคะ ค่อยๆตัดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เริ่มตัด ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ตามที่ตะเข็บ เย็บผ้าเดินเอาไว้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้กรรไกรค่อยๆคลิปไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการ กลับด้านผ้าค่ะ เป็นการพลิกพลิกด้านผ้านะคะ โดยเราจะนำผ้าทั้งหมดที่เรา ตัดแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้สอดเข้าไปในช่อง แล้วก็พลิกออกมาค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ตัวช่องก็จะเป็นตะเข็บเย็บแบบเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถนำไปปรับขนาดเองได้ค่ะ ส่วนต้านะคะ ต้าวัดจากตัวขนาดของโคมไฟของต้าค่ะ ต้าอยากให้ขนาดมันอยู่พอดีตรงกลางแบบนี้นะคะ จะไม่อยากให้มันลงลงมาข้างล่างมากเกินไป นี่ต้าก็จะ ลองเทสค่ะ เวลาใส่เข้าไป ตัวผ้าก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ จะไม่เห็นขอบดำๆของโคมไฟ แล้วก็ยังสามารถใช้มือกดปุ่มเปิดปิดได้แบบสะดวกแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำขอบผ้าด้านข้างนะคะ นำมาพับเข้าหากันค่ะ ใช้วิธีการรีดก็ได้นะคะ เราจะพับขอบผ้าเข้าด้านด้านในประมาณหนึ่งเซนค่ะ เพื่อที่จะ นำทั้งสองด้านมาประกบกันนะคะ เราจะพับแบบนี้ค่ะ เราจะพับแล้วก็นำใช้เตารีดนะคะ รีดทับแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอเรารีดนะคะ เราก็ เวลา <coughs> รีดออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะ เราก็จะประกบพับ ขอบผ้าที่เรารีดไว้ แล้วก็นำมาประกบทับกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะยึด เข็มหมุดแบบนี้ไปรอบชิ้นงานเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำขอบผ้านะคะ ไปเย็บทับจนรอบชิ้นงานเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มทำการตกแต่งกันค่ะ เราจะใช้ด้านนี้นะคะ เอาไว้เป็นตกแต่งเป็นรูปตาของตัวผีผ้าคลุมค่ะ เราจะใส่ตัวโคมไฟเข้าไปด้านในเพื่อดูระยะของ รูปตาที่เราจะตกแต่งนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ พอใส่ตัวโคมไฟเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรูปร่างออกมาแบบนี้ พอใส่ตัวโคมไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะวัดตำแหน่งที่เราจะวาดรูปตานะคะ ต้าจะให้ตัวรูปตานะคะ ต่ำลงมาจากตัว สายคล้องที่ตัวหูคล้องนะคะ ลงมาประมาณ สักสิบเซนค่ะ ก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะคะ เราก็จะใช้ดินสอร่างแบบไว้ก่อนค่ะ ก็จะเป็นวาดเป็นรูปตา ง่ายๆนะคะ เป็นวงกลมรีๆแบบนี้ค่ะ วาดสองวงค่ะ พอร่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถอดตัวโคมไฟออกค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำการลงสีกันเลยค่ะ เตรียมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ส่วนปากเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำส่วนของตาแล้วก็จมูกให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้โคมไฟผีผ้าคลุมน่ารักน่ารักเอาไว้ตกแต่งบ้านในวันฮาโลวีนกันแล้วค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ